พอต้องอยู่ในวงข้ามต้องข้ามมือ นิดเดียวแล้วนิดเดียวแล้วนิดเดียวแล้ว เอาละนิดเดียวแล้วครับนิดเดียวแล้วครับ นิดเดียวแล้วครับนิดเดียวแล้วครับนิดเดียวแล้วครับ นิดเดียวแล้วครับนิดเดียวแล้วครับ ดูดีดูดีนี่ มือไม่ไขว้นะมือไม่ไขว้ มือไม่ไขว้มือไม่ไขว้ มือไม่ไขว้ อ่ะกลุ่มนี้นั่งเลยครับผมครับ
ให้เชือดำหน่อยเดี๋ยวตรงห้องตรงนี้ให้เชือดำบ้างอ่ะ
ลองดูอีก
ให้
เอายิงแก้ยิงยุ่ง เอาแล้วครับไล่เลยครับไล่เลยครับ เสร็จแล้วเหรอครับเชิญนั่งครับ เชิญนั่งครับ เชิญนั่งครับเชิญนั่งครับเชิญนั่ง เอาปรบมือหนึ่งครั้ง กิจกรรมนี้นะฮะคำสั่งง่ายๆนะท่านสามารถไปใช้กับเด็กได้เป็นเรื่องของการวางแผนการทำงาน นะเมื่อกี้พอเราผมไม่พูดดีกว่ากลุ่มนี้เขาประสบความสำเร็จ อันดับกลุ่มแรกเลยตามไปกลุ่มที่สองกลุ่มที่สาม ขี้ชอบ นะกิจกรรมนี้เวลามัน คำตอบมันก็คือ หันหน้าเข้าในหันหน้าออกนอกหันหน้าเข้าในหันหน้าออกนอกหันหน้าเข้าในหันหน้าออกนอกพอตรงนู้
เข้าในหมดเลย
นเสร็จแล้วจับเป็นวงกลมเลยสามัคคีชุมนุมเลยครับผม
เข้าในเลย ชอให้เห็นเลย
ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ว่าท่านขี้ช่อทีนะ แต่กลุ่มนี้มาดูกลุ่มนี้ทำยังไงถึงประสบความสำเร็จ ให้ใครครับ ทำหน้าที่ อ่ะเชิญนางงามจักรยาน ยางเบน
สวัสดีนะคะ สมาชิกทุกท่าน ความสำเร็จของกลุ่มที่ผ่านมานะคะ เราจับมือกันแล้วเราก็คุยกันว่าเราจะแก้ปัญหาแบบไหนเพื่อให้มันออกมาเป็นวงกลมโดยที่ยังไม่รู้ว่ากลมนั้นคือกลมสลับหรือกลมอะไรแต่ว่าเรา เอาความซื่อสัตย์เป็นที่ตั้งก่อน
อัพโหลด
เราสัญญากันว่าห้ามลุดมือเพียงแต่ใครบอกความซื่อสัตย์มันจะเดินไปได้ แต่ว่าในความซื่อสัตย์นี้เราขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ช่วยกันประสานดีมากไม่มีใครชอบใครกันเลยนะ ออกมาอาจารย์บอกว่าถูกต้องกับมันสลับนาลังนาลัง การทำคือหนึ่งเราโหลดมั่งเราข้ามมั่งเรา ใช้วิธีการทำเพื่อได้ให้มือมันเป็นวงกลมให้ได้อะค่ะซึ่งทุกคนสามารถที่กันช่วยกันข้ามช่วยกันโหลดอะโอเคเสร็จค่ะ
นะครับโอเคครับผมอัปโหลดมือในกลุ่มตรงนี้ที่ผมสังเกตนะครับเขามีการคุยกันตลอดเวลา ที่สำคัญมีการ วิเคราะห์ นั่นก็คือ เราจะเอาตรงไหนไปก่อน แต่บางกลุ่มนี่มุดได้มุดเอา รอดได้รอดเอานะฮะแต่กลุ่มนี้ค่อยๆดูวิเคราะห์ปัญหาเอาอันนี้ออกไปเอาตรงนั้นออกไปแล้วเขาก็ตั้งใจฟังกันเลยนะ แล้วผู้นำเนี่ยดันไม่ใช่หัวหน้ากลุ่ม เขาเรียกว่าผู้อันนี้เป็นผู้นำโดยการเลือกตั้งแต่ผู้นำที่แก้สถานการณ์พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสบางครั้งไม่ใช่หัวหน้านะครับแต่เป็นผู้นำโดยธรรมชาติ ในกลุ่มลองบอกสิครับว่าใครเป็นผู้นำโดยธรรมชาติเมื่อกี้ คนไหนฮะ
ทุกคนเลยค่ะทุกคนเลย
มันจะต้องมีตัวเด่นเพราะว่าเขาจะต้องคุยเยอะกว่าเพื่อน ใครครับ
ประตู
โอเคครับผมสังเกตเห็นแล้วครับเอาปรบมือ นี่แหละครับคือสิ่งที่เราต้องการในเมื่อคุณมีความสามารถคุณมีทุนคุณรีบเสนอทันทีหนึ่งความคิดของท่านหนึ่งสมองของท่านแม้ท่านจะไม่ใช่หัวหน้ากลุ่มเพราะจำไว้นะครับคนที่เป็นหัวหน้ากลุ่มไม่ได้เก่งเสมอไป เข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้น ผู้นำโดยธรรมชาติจะเป็นผู้นำที่พลิกวิกฤต และที่สำคัญก็คือมีการทำงานร่วมกัน และ มีการขอโทษกันเป็นระลอกระลอกเพราะผู้ชายเขาไม่ชอบให้ใครมาข้ามไม้ข้ามมือ ข้ามหัวคนบางคนก็ถือเพราะฉะนั้นเราต้องตัด บางเรื่อง ส่วนตัวเพื่อให้ส่วนรวม เกิดประโยชน์ นะครับทั้งหมดมันอยู่ที่กลุ่มนี้แล้วก็เป็นการให้เกียรติกันด้วยครับขอเสียงปรบมือเลยนะฮะนี่ นะครับและที่สำคัญผมชอบมากๆเลยนะครับผมไม่ได้ว่าคุณไม่ซื่อสัตย์นะฮะ <laughs> นะครับ
ยังจังนะ
นะฮะนะนี่คือลักษณะการทำงานคือการวางแผนการวิเคราะห์ก่อนแล้วก็วางแผนกันทีละขั้นตอนแล้วเกิดผู้นำเกิดผู้ตามและที่สำคัญเกิดผู้ตามโดยธรรมชาตินะครับและ